ส่องเลขทะเบียนรถเมล์รถบรรทุกหลังเก๋งจอดซื้อน้ำทำรถเมล์เข้าป้ายไม่ได้ รถบรรทุก ตามหลังเบรกไม่ทันพุ่งชนท้าย เจ็บนับ10ราย ส่วนเก๋งขับชิวๆออกไปแบบสบาย สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีอุบัติเหตุรถ บรรทุกชนรถเมล์อีกแล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกชนท้ายรถโดยสารประจำทางหรือรถเมล์นะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคะบริเวณหน้าโรงพยาบาลกรุงไทยถนนติวานนท์ขาออกนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะพบรถประจำทางนะคะรถเมล์สาย367สีน้ำเงินขาวนะคะทะเบียน 10-1061 ปทุมธานีนะคะวิ่งระหว่างปากเกร็ดรังสิตจอดอยู่สภาพด้านท้ายพังเสียหายนะคะกระจกแตกร้าวส่วนคู่กรณีเป็นรถบรรทุก10ล้อนะคะยี่ห้อฮีโน่นะคะทะเบียน 926952 กทมนะคะด้านหลังพังเสียหายยับเยินเช่นกันนะคะ ส่วนกระบะด้านท้ายรถบรรทุกนะคะบรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถเลยนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลกรุงไทยนะคะ ก็รีบมาให้การช่วยเหลือนะคะแล้วก็ทยอยนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ซึ่งเป็นผู้โดยสารรถเมล์นะคะ รวมถึงกระเป๋ารถเมล์ด้วยนะคะ นับแล้วประมาณ10คนนะคะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงไทยนะคะ โดยมี2คนนะคะที่ต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลคือนางสาวเรโน บัวชูใบอายุ 45 ปีนะคะเป็นกระเป๋ารถเมล์นะคะแล้วก็นางก่อแก้วม่วงยืนนานอายุ 61 ปีนะคะผู้โดยสารนะคะส่วนอีก8คนนะคะมีอาการปวดแขนปวดขา อย่างละเล็กละน้อยนะคะโดยแพทย์ตรวจรักษาแล้วก็ให้กลับบ้านได้นะคะ จากการสอบถามนายบุญเลิศคงทองอายุ 62 ปีนะคะคนขับรถประจำทางนะคะหรือรถเมล์นี่นะคะกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่เขากำลังจอดรถเพื่อรอรับผู้โดยสารที่ป้ายรถเมล์นะคะอยู่ๆรถบรรทุกพ่วงนะคะ ก็ชนเข้าที่ท้ายอย่างเต็มแรงนะคะทำให้ตนเจ็บหน้าอกเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากไปกระแทกกับพวงมาลัยส่วนผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ จากแรงกระแทกก่อนจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ด้านนายวัชระอินทิราชนะคะอายุ31ปีคนขับรถบรรทุกกล่าวว่าขณะที่ขับรถบรรทุกเหล็กมาจากบางนา และจะนำไปส่งแถวด้านถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด โดยเขาบอกว่าเขาได้ขับรถตามรถบรรทุกดินนะคะ ได้เบี่ยงเลี้ยวมาทางด้านขวาเพื่อหลบรถประจำทาง ที่จอดคล่อมเลนอยู่นะคะ ขณะที่เขามองกระจกด้านข้างเพื่อเตรียมเปลี่ยนเลนเช่นกันนะคะพอรถบรรทุกเบี่ยงออกขวา เขาหันไปมองอีกทีนะคะก็เบรกไม่ทันแล้วนะคะรถเข้าไปชนท้ายรถเมล์แล้วนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะที่ติดตั้งอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะพบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะได้มีรถเก๋งจอดซื้อน้ำจากจักรยานยนต์รถพ่วงนะคะ ที่จอดขายอยู่ที่บริเวณป้ายรถประจำทางนะคะระหว่างนั้นได้มีผู้หญิงสูงวัยเดินออกไปโบกเรียกรถประจำทางที่กำลังวิ่งมานะคะแต่รถประจำทางนะคะเข้าป้ายไม่ได้นะคะเนื่องจากมีรถเก๋งจอดขวางทางอยู่นะคะขณะที่ผู้หญิงสูงวัยกำลังจะเดินไปขึ้นรถปรากฏว่า รถบรรทุก10ล้อนะคะได้ชนท้ายรถเมล์กระเด็นเลยนะคะ โชคดีนะคะที่หญิงสูงวัยดังกล่าวไม่เป็นอะไรนะคะหลังเกิดเหตุนะคะรถเก๋งคันดังกล่าวนะคะ ได้ขับถอยหลังแล้วก็เดินหน้าขับออกไปทันทีนะคะ นี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะทำให้คนได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะไม่น่าทำแบบนี้นะคะ รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ แน่ๆไม่ถูกกฎจราจรนะคะก็ยังไปทำนะคะ ทำให้คนบาดเจ็บเป็น10เลยนะคะรถเมล์เข้าป้ายไม่ได้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะที่กรุงเทพเห็นบ่อยมากนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ บรรดาชาวบ้านนะคะคนที่โดยสารรถเมล์นะคะ ต่างตกอกตกใจนะคะ แต่ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ แต่ก็ยังไม่วายที่จะส่องเลขรถนะคะเพราะถือว่าเป็นเลขฟาดเคราะห์นะคะเลขนี้เจ็บหนักนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดหนักหน่อยนะคะเพราะเป็นเลขฟาดเคราะห์นะคะคนใช้รถใช้ถนนนะคะใช้รถเมล์ก็เลยต้องส่องเลขทะเบียนรถแล้วก็รถบรรทุกกันหน่อยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะรถเมล์นะคะที่ประสบอุบัติเหตุคือรถเมล์สาย367นะคะทะเบียนรถ101161นะคะ ส่วนรถบรรทุก10ล้อนะคะ เลขทะเบียนนะคะ926952กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ดูแล้วอย่าทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ ก็ใช้รถใช้ถนนโปรดเห็นใจคนอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ